สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณนุชก็มาสอนวิชาคณิตศาสตร์เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเรียนเรื่องอะไรเรามาดูค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ การคูณจำนวน1หลักกับจำนวนที่มี4หลัก หรือไม่เกิน4หลักนั่นเองนะคะ ดูนะคะ เราจะมาดูในหนังสือหน้า 103 นะคะ หนังสือรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้าที่ 103 นะคะ เป็นการประกอบการเรียนในวันนี้นะคะ เราจะใช้โจทย์ในหน้านี้แหละ มาทำการวิเคราะห์แล้วก็หาคำตอบนะคะ เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการคูณจำนวน1หลัก กับจำนวนไม่เกิน4หลักนะคะ โดยใช้วิธีการแก้ปัญหา 4 ขั้นตอนนะคะ มาดูข้อแรกเลยนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าเขมพรนะคะ ซื้อเก้าอี้ 5 ตัวราคาตัวละ 1,590 บาทนะคะ เขมพรจ่ายเงินกี่บาทนะคะ เรามาวิเคราะห์เลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยที่เราจะวิเคราะห์ก็คือ การทำความเข้าใจโจทย์นะคะ ขั้นตอนที่ 2 คือการวางแผน ขั้นตอนที่ 3 คือการลงมือทำและขั้นตอนที่ 4 คือการตรวจคำตอบ มาขั้นตอนแรกเลยทำความเข้าใจโจทย์เนี่ยเราก็จะมีวิธีการทำความเข้าใจโจทย์คือ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเราต้องรู้ และสิ่งที่โจทย์ให้มาคืออะไรเราก็ต้องรู้ อย่างข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามเขาถามเกี่ยวกับอะไร เขาถามเกี่ยวกับเขมพรซื้อเก้าอี้ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องเก้าอี้เลยใช่ไหมคะ แล้วเขา สิ่งที่โจทย์ให้คืออะไรบ้างก็คือเขมพรซื้อเก้าอี้ทั้งหมด 5 ตัว ราคาตัวละ 1,590 บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้เรามา แต่สิ่งที่โจทย์ถามนั้นก็คือ ไอ้ที่เราซื้อมาเนี่ย ทั้งหมด 5 ตัวเนี่ย มันเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ถามคือ เขมพรจ่ายเงินซื้อเก้าอี้เนี่ยไปเท่าไหร่ เรารู้แล้วสิ่งที่โจทย์ให้คือเขมพรเนี่ยซื้อเก้าอี้ 5 ตัวในราคา 1,590 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเขมพรจ่ายเงินไปทั้งหมดกี่บาทเพื่อซื้อเก้าอี้ 5 ตัวนี้นะคะ มาขั้นตอนการวางแผนก็คือการหาว่าซื้อเก้าอี้ 5 ตัวเนี่ยนะราคา 1,590 บาทเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ก็คือใช้การหาว่า 1,590 บาทเนี่ยรวมกัน 5 ครั้งหรือ 5 จำนวนถูกไหมลูก 5 จำนวนตัวเนี้ยก็คือ 5 ตัวนั่นเองนะคะ รวมกันได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งต้องใช้วิธีการคูณก็คือนำ 5 มาคูณกับ 1,590 บาท นั่นคือการวางแผนของเรา เราวางแผนแล้วว่าเราจะต้องนำ5มาคูณกับ 1,590 บาท เพื่อหาคำตอบนะคะ ต่อไปมาขั้นตอนลงมือทำเลย แสดงวิธีทำนั่นเองที่เราเคยทำกันที่เราบอกว่าวิธีทำแล้วเขียนที่ประโยคแรก แล้วก็ตามด้วยตัวเลข ประโยคที่2แล้วตามด้วยตัวเลข แล้วก็เป็นประโยคที่3คือสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วก็ตามด้วยคำตอบนั่นเองนะคะ อย่างอันนี้ลงมือทำก็บอกว่าเขมพรซื้อเก้าอี้5ตัวเห็นไหมคะ ราคาตัวละ 1,590 บาท บรรทัดที่3ก็บอกว่าเขมพรจ่ายเงิน5คูณ 1,590 บาท เท่ากับ 7,950 บาทนะคะคำตอบก็คือเขมพรเนี่ยจ่ายเงินทั้งหมด 7,950 บาท อันนี้คือขั้นตอนลงมือทำเราลงมือทำและเราหาคำตอบและเดี๋ยวเหลือขั้นตอนสุดท้ายและขั้นตอนของการตรวจคำตอบ มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนการตรวจคำตอบ การตรวจคำตอบของเราเนี่ยเราก็จะมีการสมมุตินะคะ สมมุติให้เก้าอี้เนี่ยราคา 1,600 บาท ซึ่งไอสิ่งที่เราสมมุติเนี่ยมันจะมากกว่าราคาจริงใช่ไหมคะ เราก็เอา 5ซึ่งเราซื้อมา 5 ตัวเนี่ย 5 มาคูณกับ 1,600 บาท ได้คำตอบมาคือ 8,000 บาท ซึ่งไอ้ 8,000 เนี่ย มันก็มากกว่าคำตอบที่เราได้จากขั้นตอนลงมือทำของเราใช่ไหมคะ ซึ่งถ้ามันมากกว่าแสดงว่ามันสมเหตุสมผล เพราะว่าเราได้ประมาณ 1,600 บาท มันมากกว่า 1,590 บาทใช่ไหมคะ คูณเข้ามาแล้ว มันก็ต้องได้มากกว่าคำตอบที่เราลงมือทำไป นั่นหมายถึงว่า คำตอบ 7,950 บาทเนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ตรวจคำตอบดูอีกทีหนึ่งคือการโดยนำ 1,590 เนี่ยมารวมกัน 5 ครั้ง ก็คือมาบวกกัน 5 ครั้งนั่นแหละ เพื่อเป็นการตรวจคำตอบนะคะบวกกัน 5 ครั้งแล้วได้ 7,950 นะคะ ถ้าได้ 7,950 แสดงว่าไอ้ขั้นตอนลงมือทำที่เราทำไปแล้วอ่ะ มันเท่ากับอันเนี้ย ที่เราหามาได้เนี่ยแสดงว่าคำตอบถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นการตรวจคำตอบนะคะ เราได้ศึกษาตรงนี้แล้วนะคะ คุณนุชเอาตัวเนี้ยเป็นตัวอย่างในหน้าที่ 103 เนี่ยให้เรามาช่วยกันวิเคราะห์นะคะ ซึ่งนะคะเมื่อวิเคราะห์เสร็จแล้วเราก็จะมาลงมือทำจริงกันแล้วนะคะ ทำกันได้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมทดสอบ วันนี้ครูนุชนะคะก็จะมีสิ่งที่ให้นักเรียนทดสอบความรู้ตัวเองก็คือ การอะไรคะ การฝึกคิดนั่นเองนะคะ วันนี้จะให้การบ้านคือหน้า 104 นะคะ ให้แสดงวิธีทำทั้งหมด 4 ขั้นตอนที่คุณนุชสอนไปเมื่อสักครู่เนาะ ให้นักเรียนนำโจทย์ในข้อ 2 ใหญ่ หน้า 104 นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อ 3 ข้อนี้ให้นักเรียนทำในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ มีแค่ 3 ข้อ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ ให้ 3 วันเลยนะคะ วันอังคารเราค่อยมาเจอกันนะคะฝากไว้นะคะเด็กๆนำความรู้ที่ครูนุชสอนนะคะ ไปใช้ในการคิดหาคำตอบแสดงวิธีทำนะคะ เพื่อฝึกตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่เพื่อใครเลยนะคะ รักตัวเองก็ต้องตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ ครูนุชไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ